สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทองที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้จะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมีนาคมตรงนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนจะเป็นเดือนที่คุณมีโชคดีในเรื่องการเงินการทอง เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณไปดูเลยครับ ในช่วงเดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงนี้ คุณจะมีโชคดีเรื่องการเงิน เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะได้เงิน หรือคุณติดต่ออะไรก็ตาม ซึ่งเป็นเรื่องการเงินทรัพย์สินเงินทองที่ดินหุ้น คนที่ชอบเล่นหุ้นนะครับ ก็จะมีโอกาสได้เงินได้ทองในช่วงเดือนมิถุนายนในช่วงเดือนนี้นะครับ เป็นช่วงเดือนที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทอง ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ต้องบอกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน คุณจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากขึ้น ความรักเป็นไปในทิศทางที่คุณหวังไว้มากขึ้น ถ้าคุณมีความรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของมีนาคม คุณจะมีความรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณคบหาใครมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าหาไม่มั่นใจเลยว่าความรักมันเป็นมันจะไปได้ในทิศทางใด หรือไม่มั่นใจในตัวคนรัก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกภาวะพะวง ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมไปแล้ว คุณจะมีความรู้สึกสบายใจมากขึ้น หรือได้มีความรู้สึกปลดปล่อยภาระทางใจของคุณมากยิ่งขึ้น คนที่กำลัง เอ่อโสดนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจ ส่วนที่กำลังดูดูกันอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันในช่วงครึ่งเดือนหลังของมีนาคม สิ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เอ่อ ราศีมิถุนในช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้ ให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่จะไม่สบายหรือเจ็บป่วยกินยานะครับ ในช่วง เอ่อครึ่งเดือนแรกในเดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ